สวัสดีครับมาพบกับซ่องพี่เคทีไลน์เรนเจอร์ทีวีเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็พี่ก็ได้มา ได้แล้วนะครับเจ้าตาแบนนะครับ เข้ามา ID 4เป็น ID ไก่นะครับ ของก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีใส่ครับนี่ครับ ก็ ตัวนี้พี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับผม มาถือว่ามันดีนะครับเจ้าตัวนี้ พวกตำนานเขาเริ่มใช้งานกันแล้วนะครับ รีบปั้น max เร็วๆแล้วก็ทำก้าวเหล่า max เร็วๆนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะขึ้นก้าวลาวนะครับเพื่อนๆของเพื่อนนี่ ต้องเกียร์7ลาว8ลาวนะครับ มันถึงจะอยู่รอดกับตำนานนะครับ เดินขนาดแรงมอเตอร์ยังอยู่ยากแล้วครับ พี่อยากจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผม เรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม ความเร็วในการโจมตีเร็วครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วครับ มาดูกันรายละเอียดกันเลยนะครับผม นี่ครับผมพลังโจมตีต่อวินาที 300,000 นะครับ พลังโจมตี ปกติก็800,000แล้วครับผม พลังโจมตีกายก็800,000ทำไมมันเยอะจัง พลังชีวิต3 ล้านแล้วครับผม โอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม skill แรกครับผม เวทมนต์ ไม่ลายนะครับ เวทมนต์ไม่ลายนะครับ ปล่อยเวทมนต์ น้ำปล่อยเวทมนต์น้ำโรยไม่ต้องร้าย สร้างผลด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะ ยกเลิก ภาวะ ยกเลิกโล่อมตะของศัตรูนะครับยกเลิกโล่อมตะของศัตรูนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,000 นะครับ 3,000 อมตะก็คือศัตรูที่ เมื่อโลนเข้าไปแล้วจะยกเลิกอะครับผมถ้าโลนนะครับ น้องๆต้องใส่เกียร์ โลนแน่นอนด้วยนะครับมันจะได้กระเลนนะครับ ก็พลัง ลงตีกายลงในพื้นที่นะครับผมแล้วก็เคลื่อนย้ายเรนเจอร์ไปแนวหลังนะครับ ตัวนี้ skin ตัวนี้นะครับที่ชอบมากเลยนะครับ ก็มาดู skill 2กันเลยนะครับ skill 2เป็นการ สิ่งที่อยากบอก สิ่งที่อยากบอกนะครับ สิ่งที่อยากบอก ถอดแว่นครับ ถอดแว่นกันแดด เผยตัวจริงครับ เวลามันถอดแว่นกันแดดออกมาเผยตัวจริงนะครับ โคตรหล่อเลยครับหล่อกว่าพระเอกอีกครับ จะบอกไว้เลยนะครับ เวลามันถอดแว่นมาหล่อกว่าพระเอกอีก สร้างความ ล้านบวกให้แก่ฝักพวกนะครับผม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 310% 310%นะครับ 10 วินาทีนะครับ มันจะโจมตี ต่อเนื่องเลยนะครับ ในระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ เมื่อมันหมดเวลา 10 วินาที มันก็จะกางโล่ใหม่นะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี นะครับ 250 นะครับ 10 วินาทีเหมือนกันครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 130 นะครับ หมายความว่า skin นี้นะครับ มันปั๊มทั้ง 3 skill เลยครับ ทั้งพลังโจมตีและความเร็วในการโจมตี แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ skill นี้ skill ร่าง hyper นะครับหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราว จะทำให้ทีมตรงข้าม ติดนาฬิกาหมุนแบบนี้นะครับ เรนเจอร์จะไม่ออกนะครับ บางตัวนะครับ แล้วก็ ส่วน skin นี้ เดี๋ยว ที่กดใบเกินนะครับ เกิดใหม่ ทั้งทีอีกเกิดใหม่ชาตินี้ พี่ต้องเทพ2จะได้รับผลบัมพลังชีวิตนะครับอ๋อจะได้รับผลบัมพลังชีวิต ในการต่อสู้เมื่อติดตั้งเรนเจอร์โคโลโบ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ2ลงในทีมนะครับ จะได้รับ เมื่อติดตั้งอย่างน้อย2ตัวนะครับ เมื่อ มันจะ ได้รับพลังชีวิตนะครับถ้าเราติดตั้งใส่อย่างน้อย2ตัวนะครับ แล้วก็ความสามารถอัปเกรดนะครับ ได้รับสูง ถึง5ขั้นหากติดตั้งเรนเจอร์ หลายตัวจากกลุ่มเดียวกันนะครับ หมายความว่า ถ้าเราติดตั้ง ตัวเรนเจอร์โคโลโบ5ตัวนะครับ ที่อยู่ในโคโลโบนี้ นะครับ พร้อมกันนะครับผม แต่ว่ามีตัวหนึ่งนะที่พี่ไม่ชอบนะ ก็ขอแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ตัวแรกเลยครับ ตัวนี้ปลุกพลังครับผมเช่นเคยครับผม รับรองตึงแน่นอนครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ skill คล้ายๆกันนะ ก็ มาดู ระยะกันบ้างนะครับผมสายบ้องไวนะครับผม295นะครับผม ใกล้กว่ามันใกล้กว่าแชมเปญนะครับแชมเปญ300 330แชมเปญ330ใช่ปะ ก็ตัวนี้295นะครับผม ระยะสเปซไม่มีนะครับผม แรงฮิตคอน300%นะครับผมอัตราการหลบหลีก 30% อัตราความแม่นยำ20นะครับอัตราการใช้ skill 3 skill 1 35นะครับ ทักษะนะครับ เวลารอทักษะ5วิ แล้วก็ เวลารอทักษะ skill 1ครับ5วิ เวลารอทักษะ skill 2โอ้โห12วิเลยครับ ถ้าเรายัดกบใส่เข้าไปมันก็ cooldown มันก็จะลดนะครับ ถ้ามัน max cooldown ตัวนี้มันก็จะลดนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะมั้งครับผม เรา ก็พี่ก็รีวิวไม่ค่อยเก่งหรอกครับพอแต่ว่าทำให้ มือใหม่เล่นได้ครับแค่นั้นเองครับ สำหรับใครที่ รู้แล้ว ก็ ยินดีด้วยครับผม ก็ตัวนี้มัน เป็นตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมของตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายเวทนะครับสายเวทนะครับใบฟิป พี่บวกกบไป16ตัวแล้วครับ แล้วเรามาลองรีวิวกันเลยนะครับผม ความกว้างของมันก็300ครับ300 300จุด300จุดไหน สเปซไม่มีเลยครับ ความกว้าง300จุดครับ มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับว่า ไหนมาดู skin มาดูตรงที่ skin กันกลับครับนี่ความกว้าง นี่ไงความเสียหาย 3,000% นี่ไง ความกว้าง300จุด เขารู้กันตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ของกว้าง300จุดนะครับผม ก็300ใกล้จะถึง4แล้วมั้ง ตัวนี้มี พี่รีวิวไปครั้งก่อนนะครับรู้สึกว่ามันจะข้ามไปทะลวงไปกองหลังด้วยนะ บางครั้งนะติดบางครั้งนะ ถ้าเรามีเกียร์ติดอัตราความแม่นยำแน่นอนรับรองกองหลังล่วงคล้ายๆกับ บ่าวยุหัวนะแต่ว่าบ่าวยุหัวโหดกว่า <laughs> เพราะว่ามันข้ามไกลมากครับแต่ว่าตัวนี้มันข้ามใกล้นะครับผม สองตัวนี้คู่กันถือว่าเทพสุดแล้วครับผม สำหรับพวกลีกพวกเล่นใหม่นะครับถ้ามีสองตัวนี้เกียร์เน้นๆแล้วก็แม็กทั้งสองตัวนี้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับก็ แค่เรามีตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับในโคลโบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆมีตัวอื่นเสริมอย่างเช่นตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ สักหนึ่งตัว เอาละครับเรามารีวิวกันต่อเลยนะครับ <laughs> เนื่องจากเมื่อกี้มีคนมากวน หยุดชั่วคราวนะครับโอเคมาต่อกันเลยครับผม ดีมากๆนะครับถ้าเราไล่สองตัวนี้มาโคนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ พี่จะเอาตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวซนให้มันนะครับ โอ้โหตัวนี้มันก็มีลมเมนด้วย มันเป็นไง จ่ายเข้าไปเลยครับ ขออย่างเดียวยังมีตัวมาช่วยนะครับ เฮ้ย กดเองครับผมเอาไปตัวหนึ่งก็พอ มาก็ ถอยด้วย มันไม่ติดครับ เฮ้ยแม่งกับกระเลนจริงๆดู ติด มาก็กลาง skill 2ต่อด้วย skill 1แล้วครับ นะครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับผม ติดอยู่นะครับ พี่จะเอา ลองดูนะครับ เฮ้ยจำป้อมค่ะ ดูดิเฮ้ย ล่วงสวัสด เฮ้ยดูดิลุงกดแว่นออกมาเลยโคตรเท่ เฮ้ยมีตัวมาช่วย การยิงกดติด ยิงไวยิงเวท ยิงเวทนะครับ เอ้ย เข้าอยู่นะครับ เรื่อยๆนะครับผม เราจะได้เจอหลาน ตัวที่มีเลือดนะมี skill เลือดนะครับผม นี่มาแล้วครับ รูเวลามันกระเลนแล้วมันจะกระเลนไหม ที่มาก็กลาง skill 2ต่อเลย skill นี่ ตัวเพิ่มเลือดตรงนี้กระเลน เฮ้ยกระเลนแล้วครับนี่ โอ้โหลงครึ่งหลอด ถ้าแม็กนี้จะ นี่นะครับไม่ตายเลยหรอ โอ้โห เวลาติดนี่ ทำป้อมเลย สุดยอดโคตรโหด เลือดลงครึ่งหลอดครับ สุดยอดเลยครับ เฮ้ย เห็น เราจะมาดูกันอีกรอบนะครับผม เลือดหลง มาดูอีกรอบนะครับมาก็กลาง 2ครับ นี่หมุนยิงปืน หมุนยิงปืนเวทครับปืนเวท ดูชัดๆนะครับผมหมุนยิงปืนเวทนะครับผม เวลามันใช้ skill นี่ไงเฮ้ยอะไรขับดอกกุหลาบเหรอครับ ทุกคน นี่หมุนยิงปืนเวท คาถาเวท นี่นะครับผม รอดไหม ว้าว ก็เลย โชคดีนะ นัดเลยครับกับเยีย ครับ ความแม่นยำของ ตัวนี้ ชื่อตัวอะไรนะพี่ เดี๋ยวพี่ไปดูตัวนะครับว่า มันชื่อตัวอะไรกันนะครับผม ตัวพระเอกพี่ก็ จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม โหดมากครับผม ตัวพระเอกของเราชื่ออะไรนี่ ชื่อ ปิงโค้ดนะครับชื่อปิงโค้ด ลูเลียนนะครับปิงโค้ด ลูเลียนปิงโคนลูเลียนเหรอ มันอยู่ในร่างนี้ปิงโคนลูเลียน หรือร่าง hyper นะครับบ้างนักเรียน เหรอนี่ นักเรียนโรงเรียน ลาโน่นะครับ ลูเลียนอ๋อ พระเอกของเราชื่อ ลูเลียนนะครับผมมาดู ตัวรองมากันบ้างครับตัวนี้ก็โหดโหด เป็นคู่เป็นสมแล้วที่เป็นคู่เทพเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จอมเบสครับผมจอมเบส ไลลายนะครับจอมเบสไลลายชื่อฟรีดนะครับชื่อฟรีดโอ้โห ชื่อฟรีดนะครับผม มาดูการร่างก้าวหลาว่าจอมเบสผู้คุ้มกันนะครับ ฟรีดนะครับชื่อฟรีด เฮ้ย ร่างนี้ ฟรีด ผู้เงียบงะผู้เงียบงันนะครับผม มันอยู่ในร่าง hyper มันจะเงียบๆงั้นนะครับผมมันจะ อิตัวไม่ชอบพูดกับใคร มันน่าจะมีช่วงเวลาเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผม มันอยู่ใน การ์ตูนมันก็เป็นคนที่เงียบๆนะครับผมไม่ค่อย พูดจากับใครหรอกครับ แมนแมนครับแมนแมนแมนกว่าพระเอกครับแมนแมนครับโอเค มาดู ไอ้ที่ดีฟรีๆนะครับผม เก็บตีตกมาเลยครับอยู่ทอ มาดูกันเลยนะครับผม นี่ยุงยุทธชาแนลตกมาฟรี5เลยเหรอ เนี่ยยุทธชาแนล ยุทธชาแนลอ๋อไม่บักแล้ว นี่ เอเรนยังโหดเหมือนเดิมครับผมยังป้องกันเหมือนเดิม <laughs> เป็นตัว ระดับตำนานที่หนึ่งในโลกนี่ ตัวนี้ก็เพิ่งมาโหดครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวป่วนครับโอ้ยดีนะที่พี่มี UID 4พี่ชอบ skill มันนะ skill มันเหมือนฟาดเขี้ยวนะครับฟาดเขี้ยวใส่ศัตรูนะครับผมเหมือนเป็นบง อะไรเป็นเขี้ยว พิ้วไปใส่ศัตรูนะครับผม นี่ ดงยุทธกลับมา ดงยุทธก็ ตั้งทีมตั้งรับไม่เก่งหรอกครับดงยุทธก็แค่ เรียนตามพวกตำนานนะครับผม ดงยุทธก็เรียนตามแบบพวกตำนานนะครับ พวกตำนานเขาตั้ง ทีมตั้งรับยังไงดงยุทธก็เข้าไปดูแล้วดงยุทธก็ทำตามครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ นี่ครับผมนี่ ตัวนี้มันยังฮิตอยู่หรอครับมันยังไม่ตกเบต้านะครับผมเนี่ย รีบใส่เลยรีบใส่เลยครับเฮ้ย ไอตัวนี้ <laughs> หิวข้าวมากนี่ เอาวิ่งตามหาข้าวเหนื่อยจะตายอยู่แล้ววิ่งตามหากินข้าวครับโอเค พูด นี่ครับเห็นไหม และตัวแว่นครับฟรีดครับผม นี่ตัวพระเอกด้วยเห็นไหม ผมพี่บอกแล้วใช่ไหม ถ้ามันคู่กันแล้วมันจะปิ๊งโก้เลยครับผมนี่เห็นไหม เข้าท่าสองตัวนี้มันคู่กัน นี่รับรองตำนานก็ตำนานครับอยู่ได้สบายครับเนี่ย มันอยู่ใครประเทศอะไรเนี่ยอยู่ลำดับที่หนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ ไม่มีตัวตาแว่นเว้ยเขาไม่ได้เอาตัวตาแว่นใส่ บางคนก็ใส่แค่ตัวเดียวบางคนก็ใส่แค่สองบางคนก็ใส่สองตัวนะครับผม สำหรับพวกตำนานนะครับ นี่เห็นไหม บางคนก็ใส่ตัวเดียวบางคนก็ใส่สองตัวเพราะว่ามันเปิดไม่ได้ไง เปิดทีไรก็เอาแต่ความเกลือมาให้นะครับ เสียดูเบี้ยไปเยอะเสียตังค์ไปเยอะครับผม รีบปั้นเลยนะครับผม ถ้าน้องๆมี2ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ขอแนะนำให้น้องๆปั้นตัวนี้ให้น้องๆปั้นตัวนี้ก่อนนะครับให้ตัวนี้แม็กก่อนนะครับเม็กซิโกก่อนนะครับ เอาไว้ช่วยทีมครับทำให้ศัตรูเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังนะครับมันจะเคลื่อนย้ายตลอดเลยครับ แล้วตัวนี้ตัวพระเอกนี่ค่อยปั้นทีหลังก็ได้นะครับผม แต่ว่าขึ้นกับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผมถ้าชอบตัวตาแว่นก็ปั้นตาแว่นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปั้นตัวนี้ครับผม ถามว่าพี่ ตัวตาแว่นแล้วตัวนี้พี่ชื่นชอบตัวไหนมากกว่าหรอครับ ก็ ถ้าจะให้พี่ชอบจริงๆนะครับผม ให้เลือกมาตัวอะไรตัวหนึ่งพี่ก็ลำบากใจเหมือนอยู่เหมือนกันนะครับผม พี่ก็ จะขอเลือกเจ้า ตาแว่นก็แล้วกันนะครับผมมันเคลื่อนย้ายไปกองหลัง จะทำให้เรา จะทำให้ทีมเรานี่ ตั้งตัวได้ทันครับผมถ้า เราติด skill ล้นแน่นอนนะครับผม ถ้าปั้นตัวนี้ก่อน แต่ว่าน้องๆต้องมีตัวซนที่ดีๆนะครับผม จึงจะปั้นมันได้นะครับตัวนี้ แนะนำให้ปั้นตัวนี้ไปเสริมทีมก่อนนะครับผม แล้วค่อยปั้นตัวพระเอกทีหลังก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็เห็นผลแล้วนะครับว่า ขนาด เลเวล140นะครับ ทำให้ศัตรูเคลื่อนย้ายไปกองหลัง มันยังไม่ได้ติด skill ไม่ได้ติดเกียร์ เลยครับนี่มี ตั๋ว <laughs> ไม่เปิดแล้วครับผม เนื่องจากว่านี่ ตัวนี้ก็ไก่ครับ ตัวนี้ก็ไก่ครับไม่เอาครับผมเอา2ตัวก็พอแล้วครับผม ที่พี่อยากได้นะก็คือเกียร์นี่แหละเกียร์มันดีทุกชิ้นเลยครับผม ที่มันไม่ดีอ่ะ ที่มันไม่ดีก็มีแต่ นี่ที่มันไม่ดีก็มีแต่ นี่แหละ ไอตัวนี้แหละนี่ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ไอหน้ากากนั่นน่ะที่มันไม่ดีก็มีแต่ไอหน้ากากนี่แหละ นอกนั้นครับ7ดาวหา8ดาวดีหมดเกียร์ทุกชิ้นครับผม ถ้าคว้าได้ก็ มีบุญวาสนาแล้วครับผมธาตุไม้ มันมีแรงธาตุอยู่นะครับผม ถ้าเราใส่ถูกธาตุ skill ที่ 4มันก็จะทำงานนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูกธาตุ skill ที่ 4มันก็จะไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าเราใส่ไม่ถูกธาตุไง ธาตุไม้ต้องใส่ธาตุไม้ธาตุไฟต้องใส่ธาตุไฟธาตุน้ำต้องใส่ธาตุน้ำประมาณนี้นะครับผม เกียร์นะครับผม มันมีระดับของมันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้อง รีวิวแค่นี้แหละครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับพี่ ปั้นแม็กเมื่อไหร่นะครับพี่จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราปั้นแม็กเวล240ถ้ามันฟัดกระเลน ไปแนวหลัง เลือดหลังจากที่เลือดครึ่งหลอดที่มันหายไปในวันนี้ ถ้ามันแม็ก240มันจะ ตัวที่มี ขีดเลือดอ่ะมันจะ ขีดเลือดมันจะไม่หายหมดหรอ ถ้าเป็นเบลเวล240หรือว่าเบล9ราวอ่ะ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะ เคทีไลน์เรนเจอร์ขอลาไปก่อนครับ